อะค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะ มาแบบด่วนๆแนวทางอ่าปู่สายสหายเด้อค่ะเด้ออ่ามาแล้วนะคะ แนวทางโค้งสุดท้ายปู่ว่าอ่าโค้งสุดท้าย เอฟ ซี ที่รอคอยอยู่นะคะเนาะชุดชุดสามตัวบน แต่ว่า เด็ดสุดๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับแนวทางอ่าปู่สายสหายเลยค่ะเด้ออ่าแนวทางวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปู่ให้มาแค่หางเดียว สุดยอดครับว่าพี่น้อง เอฟ ซี โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะเด้อตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุด แต่ว่างวดนี้ปู่ส่งมาให้แล้ว เน้นย้ำหางเดียวเนาะค่ะเนาะที่ถือที่ถือใจพี่น้อง เอฟ ซี เฮาบ่สำหรับอ่าแนวทางของปู่สายสหายนะคะเด้ออ่านะคะอ่ะเดี๋ยวแอดจะให้มึงแนวทางของปู่สายสหายว่ามีตัวใดแน่แล้วก็โค้งสุดท้ายที่ปู่ให้มานี่ เป็นตัวใดที่ว่าแอดว่าหางเดียวเด้อค่ะเด้อเอาไปติดตามนำกันค่ะเดี๋ยวแอดจะใช้กล้องหลังนะคะ เอาเนาะค่ะเนาะก่อนที่จะไปเมืองอ่าแนวทางสามตัวบนสามตัวบน ปู่สายสหายเลยพี่น้อง เอฟ ซี ให้มาแล้วนะคะสามตัวบนหางเดียวนะคะ อันนี้จับออกมาจากขันน้ำมนต์อ่ามีวิ่งห้าห้าเก้าแปดห้าห้าศูนย์ห้าสามนะคะอ่านี่แล้วสิว่าว่าเห็นนะพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะคะ นี่ก็คือมาครบบนมีสามมีเก้ามีแปดมีห้ามาครบล่างมีสามมีหกมีแปดมีเจ็ดนะคะ ปู่สายสหายพี่น้อง เอฟ ซี เอาสำหรับคลิปนี้นะคะเด้อใครที่รอเลขสามตัวบนนะคะ เห็นคอมเมนต์มาปู่ทรงมาให้จวดจัดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับแนวทางสามตัวบนอ่ะแอดจะเขียนให้นะคะ และที่สำคัญปู่มาพร้อมเลขดับบนด้วยพี่น้อง เอฟ ซี เด้ออ่ะดับบนนะคะ ดับบน ไม่รู้ปู่เขียนมาให้ว่ามาพร้อมกับเลขดับบนนะคะ เอามึงอันนี้สักก้อนชัดๆแล้วจะเขียนนะบนมีจังซ้ำนี่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วเพิ่นจะให้มาชุดสามตัวหางเดียวจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวจะเขียนให้นะคะ พิจารณาไว้เป็นแนวทางนะคะ โอ้สายก็ดังดีซะเหลือเกิน ใกล้จะถึงวันที่สิบหกแล้วนะคะอ่าขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามด้วยพี่น้อง เอฟ ซี นะผิดพลาดจังไดก็อ่าขอโทษขออภัยนำกันเนาะค่ะเนาะทางช่องหาแนวทางมาฝากย่านพี่น้อง เอฟ ซี เฮาผาดปัวลงเลยลงลงคลิปให้ เอฟ ซี อ่ะเขียนอ่าปู่สายสหาย สิบหกทับเก้าทับหกห้าเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ อ่านะคะ อ่าตัวบนมีตัวห้าเก้าแปดห้าห้าศูนย์ แล้วก็ห้าสาม แต่ว่าปูบอกว่า อ่า เด่น บน เด่นบนชุดเดียว เด่นบนชุดเดียว นั่นก็คือ สาม แปด ห้าพี่น้อง เอฟ ซี เป็นจังได โอ้ อ่าดูดูดูมาครบล่างมีสามมีแปดมีห้า อ่าปูจับให้เหลือตัวเดียว สามแปดห้านะคะ แล้วก็ แปดห้า อืม สามแปดห้าแปดห้า อ่าแล้วก็ เด่นบนชุดเดียวห้าแปด มันก็ตัวกลับนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี แปดห้าห้าแปดนี่แหละ เอาตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวปูสิพอเห็น นะ ห้าแปดเอา คักแน่คักแน่ แล้วก็ ปูกะฝาก เพิ่นบอกว่า ดับบน ไม่รู้ว่าหลักไหนนะนี่ แต่ว่าเพิ่นเขียนมาแบบนี้แอดก็จะฝากให้ เอฟ ซี เฮา ดับบน ตามปูได้อพี่น้อง เอฟ ซี ได้อ มีหนึ่ง มีศูนย์มีเก้าโอ้ มีหน้าล่ะ ปูถึงไม่ได้เอาเก้ามาเนี่ย มันดับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่ เนี่ย ปกติปูก็จะมีเลข เพิ่นมีสูตรเนาะสูตรของปูเองเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อมันจะเอามาประมวลกันโอ้ไม่น่าปูเอามันปูดับเก่า บนเก่า ปูก็เลยเอาแปดมา เหลือหางเดียววงกลมไปเลย ปูบ่วงหรอกแต่ว่าแอดสิวง <laughs> เอาไม่ต้องวงระบายสี <laughs> นะคะสามแปดห้าได้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ เหลือตัวเดียวสามแปดห้า เห็นบ่เห็นบ่ชัดบ่ ปู่สายสหายนะพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ ปู่สายสหายนะคะ อืมบุญปล่อยหางเดียวเลย ผู้ใดมักเลขตัวนี้อยู่แล้วก็ ฟ้าวๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ นะคะ ฮอตฮิต สามแปดห้า มาแล้วนะคะ ปู ปู่สายสหายเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ นะคะ เหลือ เหลือซ้ำนี่ เอานี่แนวทางเดี๋ยวจะให้มือ เพราะว่าคลิปมันอาจจะไม่ต่อเนื่องกันเดี๋ยว เอฟ ซี นี่บนเอาขีดเส้นใต้หน่อย นะคะ ปู่สายสหาย บน อันนี้ดับบนนั่นนี่พี่น้อง นะคะดับบน อันนี้เลขมากครบบนปูดับเก่าปูเลขไปได้เอาเก่ามาได้เหลือแต่สามแปดหาพี่น้อง อ่ะ อันก็จะไม่เห็น นะคะเอา ชัดเจนไหม ชัดเจนว่าพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเก็บของลงก่อน เดี๋ยวจะให้ดูนี่ นะคะดับบน อืม จะได้เบิ่งคักๆนะคะอ่าเด่นบนมีหาเก้าแปดหาหาศูนย์โค้งสุดท้ายได้นี่เริ่มเขียนไว้ปู่บอกว่าโค้งสุดท้าย เอาโค้งสุดท้าย เดี๋ยวอาจจะลงไว้ โค้ง สุดท้าย นี่ละ ตัดเหลือจังสี่ละปู่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี เลยค่ะเด้อ อ่าเพิ่นฝากเลขดับบนมาด้วยนะคะหนึ่งมีศูนย์มีเก้า เพิ่นก็เลือกเป็นเลือกเป็นสามแปดห้า เด่นอยู่ตัวนี้แปดห้านี่ อยู่นี่เองแปดห้า นี่ก็มาตัวนี้มีสามมีแปดมีห้านะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ปู่สายสหายนะคะ อ่า ชัดเจนว่าพี่น้อง เอฟ ซี เห็นสอบถามเขามาอยู่สำหรับแนวทางบน อ่าปู่ให้มาหางเดียวเท่านั้นนะคะเด้อสำหรับแนวทางบนนะคะปู่สายสหาย อ่า แคปภาพแคปภาพนะคะแคปภาพ แคปภาพเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ล่างนี่ก็ยังคือเก่าค่ะ เนี่ย สามหกสามแปด นะคะมาครบบนมาครบล่างหลายท่านหลายคนยังไม่ทันได้เห็นเอาแคปภาพนะคะ ด่วนด่วนด่วนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สามแปดห้า หยิบเลยค่ะก่อนใครเลยนะคะ อ่าดับบนไว้ให้เรียบร้อยพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะเด้อสิได้บ่พลาด ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนสิได้บ่พลาดทุกๆคลิปของทางช่องเนาะค่ะเนาะ ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็เป็นแนวทาง ปู่สายสหายโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะปู่ฝากมา ให้ เอฟ ซี ผู้ที่ติดตาม ให้เฮงๆรวยๆพิจารณาเป็นแนวทางหรือว่าถ้ามักถ้าชอบอยู่แล้วกะ ยาซ่าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวมันจะเกี่ยงก่อนเนาะค่ะเนาะ มือโดน สามแปดห้าค่ะหางเดียวค่ะ เนาะค่ะเนาะ อ่ามีโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ